มีปัญหาเรื่องของกระเพาะ เป็นโรคกระเพาะเรื้อรังเนื่องจากหน้าที่การงาน
เป็น เจ้าหน้าที่แนะนำผลิตภัณฑ์ค่ะคือเกดทำตรงนี้มา18 ปี แล้วก็เป็นเรื้อรังอย่างนี้มาตลอดมาเป็นหนักเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ขนาดไหนครับ
คือ2 ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ๆก็จุกหน้าอกหายใจไม่ออก
ครับ
หายใจไม่ออกแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะบางทีเราเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าเป็นหนักมากกว่ายืนไม่ได้ค่ะมือไม้เหงื่อนี่แบบ เหงื่อไหลเลย
ใจสั่น
ใจสั่นด้วยแล้วเหมือนใจจะขาดอ่ะ
เหงื่อแตกเลยอะว่างั้น่อ่าฮะ
ใช รู้เลยเวลาคนจะขาดใจตายมันคงเป็นแบบนี้นะเพราะมันหายใจไม่ออกเลยเสร็จละลูกน้องก็พาไปส่งโรงพยาบาลตำรวจใกล้ๆกับที่ทำงาน
โอ้ โอ้ถึงกับเข้าโรงพยาบาลเลย
ใช่ค่ะคือจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นโรคกระเพาะ
ครับ
แต่ว่าเราไปหาหมอทุกครั้งหมอก็จะบอกว่าคุณต้องทานอาหารอ่อนๆนะคุณต้องทานข้าวให้เป็นเวลานะซึ่งมันทำไม่ได้อยู่แล้วคือถ้าทำได้เราก็ต้องลาออกจากงานเท่านั้นหมอเขาก็เช็คเขาก็บอกว่าเป็นกระเพาะเรื้อรังนะแล้วก็มีแผลในกระเพาะ
อืม อือฮึ ทะลุ
ใช่ทะลุเลยแล้วเขาก็จัดยามาให้เหมือนเดิมยาลดกรดมั่งยาช่วยย่อยมั่งเหมือนเดิม
กระเพาะทะลุเออ
นะคะก็คือมันก็อาการก็กลับมาปุ๊บเราทานยาก็ดีขึ้นนิดนึง
ครับ
แล้วก็เราเป็นคนที่ทานอาหารรสจัดอยู่แล้ว
อืมโอ้
แต่มันมีบางช่วงบางทีที่เราเป็นหนักบางทีเราถึงเวลาทานข้าวแล้วเราไม่ได้ทานอย่างเงี้ยพอเราทานลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะแสบท้องมากแสบเหมือนเวลาเรามีแผลเราพลิกไปโรยอะค่ะ
อืมอืม
ทรมานมากแล้วก็มันจะปวดสันหลังมากปวดปุ๊บเราจะทำอะไรไม่ได้เลยต้องนั่งอย่างเดียวหรือไม่ก็ต้องเข้าห้องนวดหน้าแล้วก็นอนบนเตียงเอาผ้ามาพันแล้วก็นอนคว่ำ
อืม ไปรู้จักกับบิมได้ยังไง
ก็มีเพื่อนมาแนะนำค่ะพอเราลองกินไปมันมหัศจรรย์จริงๆเกดกินไปประมาณ2
อืม
อาทิตย์
ครับ
ประมาณ15 วันเอ๊ะทำไมอาการเรามันดีขึ้นทั้งๆที่พฤติกรรมการกินเราก็เหมือนเดิม
ครับ
เหมือนเดิมทุกอย่างแล้วทำไมเราถึงไม่แสบท้องไม่ทรมานเหมือนเดิมแต่ถามว่าท้องยังอืดบ้างก็มีนิดหน่อย
อืม ครับ
แต่ว่าอาการต่างๆไม่มีเลย
ก็ยังเหมือนพฤติกรรมเหมือนเดิม
ใช่พฤติกรรมเราเหมือนเดิมทานทุกอย่างเหมือนเดิม
เช้ากาแฟขนมปัง
ใช่ค่ะ
เที่ยงข้าวหมูข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ใช่ค่ะ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูง จากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ